เพราะอีหลาเนี่ยแหละจะโดนถีบตกรถอ่ะ <laughs> เอ็นดู ดีที่ซอยตันจับ วันนี้อีหลาอีกจ้าธนดลบอกไม่กลัว อีหลาสิไม่กลัว เพราะรู้ไงว่าเขาไม่กล้าทำอะไรตัวเอง ทำไปงั้นแหละ คนเนี้ย คนนี้ก็ทำไปงั้นแหละ ทำเป็นเหมือนจะตีเขาเหมือนจะถีบเขาเหมือนจะเตะเขา ขาก็ยาวๆ ยืนอยู่ก็แค่นั้นไม่ถึงสักทีจ้ะ กี่ปีแล้วไม่เคยถึง อีกคนนึงก็ไม่กลัว ไม่กลัวเพราะ feel แบบเหมือนขิงเราบางทีอะนะ เพราะรู้ไงว่าปายไม่กล้าทำอะไรตัวเอง อืม พอรู้ เขาก็รู้ว่าปายไม่กล้าทำอะไรเขา เขารู้มาตลอด เขาถึงกล้าที่จะเล่นกล้าที่จะพูด มีอยู่คนเดียวไง ที่กล้าที่จะอะไรแบบนี้ มีอยู่คนเดียวจริงๆ เราเห็นมาตลอดกี่ปีแล้ว ปายไม่กล้า พอรู้ว่าเพื่อนไม่กล้าทำตัวเองก็เลยแบบโม ขิงเราบ้างอะไรเราบ้างแม้เออไม่รู้นะ อันนี้ผมคิดว่านางขิงอะธนดลอะ ขิงพอรู้ไงว่าเพื่อนไม่กล้าทำตัวหรอก เล่าสิจ้าเล่าที่ไปเที่ยวกันแล้ว หลุดน้อง แฉน้องเฉย ระวังเขาแฉกลับนะ เอ็นดูอะ
ดีเด้อสิได้ลงไปกินเบียร์
โอ้ โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเย่เย่มาสั่น
บอก
ฟังเพลงก่อน
ล่าสุดไม่ใช่อะไรนะ บอกแล้วว่าให้นุกไปร้องคาราโอเกะได้ไหมวันนี้
เออใช่ครับไอ้ช้างเป็นคนบอกว่า
โอ้ย เออ
วันนี้ขอให้พี่นุกไปร้องคาราโอเกะได้ไหมครับ
ทำไมอ่ะ
มันไม่อยากกินเบียร์ไม่อยากมาทำงาน
เอาเอาเอา
เอาเอาเอา
อืม
โอเคไป
เอาไปอีหลาบอกทรงบอกทรงเนี่ย
มึงพูดกับดีดี
ไม่กลัว เมื่อคืนมึงทำอะไรกูได้ไหมเมื่อวานก่อนทำอะไรได้ไหม
โอ้โหไอเด็กห้าตัวไอ้ห้าตัวปะวะ
คือมันมีคอมเมนต์มาคอมเมนต์นะ ตัดไอ้ขอเสียงจริงได้ไหมไม่อยากเอาฟังเสียงเพลงไงไม่อยากฟังเสียงเพลงอยากฟังเสียงจริงผมไปเปิดรีแลนด์ฟังแล้วนะ โหถ้าพูดภาษาเพื่อนนะมันจะโหอย่างเหี้ยเลยอ่ะ จริงๆ ไอ้พวกนั้นก็เฮ้ยเยี่ยมเยี่ยมเลยเยี่ยมไอ้พี่ไอ้พี่ไปเยี่ยมพี่พี่ไอ้ไปเยี่ยมเยี่ยม ไอ้นี่นาคมูลมึงไงมีครั้งที่สี่นะ กูบอกแล้วกูที่สุด ปล่อยไหมปล่อยไหมเสียงสด ปล่อยไหม
งงมากคือไม่รู้
เออ
ไม่รู้ว่า ตัวเองทำแบบนั้นลงไปครับ คือผมเป็นคนที่ไม่กล้าที่จะถีบเพื่อนเท่าไหร่
อืมมึงรู้รู้ รู้ทุกอย่าง
<laughs>
อืม
เออก็มันเป็นเหตุการณ์ที่มันควบคุมไม่ได้ครับ
ได้แต่ไม่ควบคุม
แล้วก็มันเป็นเหตุการณ์ที่ผมไม่อยากให้มันเกิดขึ้นครับ
มึงอยากให้เกิด
แล้วก็มันเกิดขึ้นมาแล้วด้วยความไม่ตั้งใจครับ
ตั้งใจที่สุด แล้วมันกินเมาที่สุดกินเมามากๆออกจากท่าช้างมาเกือบถึงกิโลอ่ะ ผมดึงมันออกไปมึงมานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน มันเบ้ามั่วปันหูจักเขาเบิดเลย บักอ้วนกับไปยุกับบุล่ะ อ่า แอล จี บี ที คิว งั้นไปอีกเทียหนึ่งเอ้าเฮ้ยเขาจูบปากบักอ้วน ถือว่า ถือว่าเพื่อน เขาเห็นคือกันเบิดแต่ห้องไม่ได้อยากเบาแต่ว่ามื้อนี้ขอโทษขอโทษด้วยคุณหลุด
ไม่ไม่ สวยแล้ว
ขอโทษขอโทษหลุด
สงสารมัน
เออหลุด
เออเออเอา
อืม
ครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ
ครับ ไปเราอ้วนได้คุณเนาะไปไปไปบอกส่งเขาเพียงกันมันจีบเบาไปหลายกว่านั้น
เอาอีกเอาอีก เอาอีก เอาอีก
บักสร้าง
ไหนๆก็ปิ้นเนื้อมาเยอะขนาดนี้แล้วก็
โอ้ยอย่าไปพูดอย่างนั้นสิ
ก็จ้องเลยก็จ้องให้มันเสร็จๆอ่ะ
เพลงอะไรครับคุณไปไป
เมดเล่ครับโอ้ช้าเลยช้าเลย
ช้าช้าเลย เอฟ ซี เขาชอบช้า